โอเคนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft วันนี้อยู่ในเวอร์ชันดูข้างบนเอานะ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ไม่รู้มันล่าสุดหรือเปล่าแต่ผมจะมาบอกข่าวดีครับ คือว่าเอาไงดี บริษัทของโมแจงนะครับโดนซื้อไปแล้ว โมแจงขายให้กับซอฟต์แวร์ ตอนนี้เราก็เล่นของซอฟต์แวร์กันอยู่ ตัวทดลองที่หนึ่งนะ ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง จริงๆก็จุดศูนย์นั่นแหละ แต่พอดีเขาอัปเดตช่วงนั้นอ่ะ ก็เล่นต้องทนเป็นหน่อยนะ เพราะมันมีตัวใหม่เยอะมากเลย นี่มีม้าด้วย นะ เราต้องเอาม้ามาเป็นของเราให้ได้ เฮ้ย เมื่อไหร่จะโอเพนได้ เดี๋ยวครับ ก่อนอื่น ตัดไม้ทำลายป่าพยากรณ์ดีดี ก็ นะ วันแรกทำอะไรก็ได้ที่มันดีหน่อยนะ ก็วันแรกก็ทำทำไป ไม่ทำอะไรมาก แค่ อยู่บ้านทำพวกแบบ อะไรแบบนี้หาแกะ หา หาวัว หาม้าอะไรแบบนี้ ก็หาไปวันแรก วัวมันก็มีพวกม้าอยู่ทุกที่ ฮะ โอ้ ตัวอะไรเนี่ยคิดว่าวัว เจอแกะแล้วครับ นี่ก็ต้อง หาหาบ้านที่มีเหมือง ต้องอยู่อยู่ตรงตรงที่มี อะไรดีหน่อย โอเค แถวนี้เนี่ย โอเค ก็อยู่บ้านไป ตรงนี้ตรงนี้นี่ ที่ลงที่ลงดี โอเค มันมีของใหม่เต็มเลย เห็นไหมดู ของใหม่เยอะ
เราได้ฟังมุมมองของคุณกลินกันไปแล้วนะครับ ทีนี้จะไปคุยกับนักธุรกิจแถวหน้าของประเทศไทยอีกคนหนึ่ง คนนี้จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงครับ ต้องมาดูว่าเธอมีแนวคิดอย่างไรในการ
โอเค เดี๋ยวอนาคตก็ปลูกบ้านใหม่ แต่นี่ก็เป็นบ้านบ้านชั่วคราวหน่อย เพราะไม่มีบ้านอยู่แค่นั้นเอง ไม่มีบ้านอยู่จริงๆ จะอยู่ไหนก็ไม่ได้ ก็ก็ ก็ตรงนี้ดีที่สุดแหละ โอเค ถึงเจ้าแนวตัวเองหน่อย ถามว่านี่เอามาจากใครก็พี่แท็กแท็กแท็ก
เป็นเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ รายได้ของการช้อปปิ้ง ที่กระทรวงมองเรื่องนี้
โอเค ได้แล้ว ได้ของนะ ครับเตียง กล่อง กล่อง กล่อง
เราก็เป็นคน ด้านเดียวกัน เราเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเราเห็นว่าปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะที่มาเยี่ยมชมและจับจ่ายใช้สอยในย่านนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
กองอ่ะ กอง โอเคเหลืออีกไม้ประมาณสามอัน
เพื่อควบคุม
อู้มีป่ามีป่าสะดวกใกล้ๆด้วย
นั่นหมายถึงว่า tourist ไม่ใช่
กินไข่เจียวหมูสับไหมล่ะ
ทัวร์แต่ว่าเป็น
นะ
พวกคนทำงาน
หมูสับอ่ะ กินเป็นไหม
มาทำ business นะคะเป็นคน
ให้แม่ทอดให้ไหม
tourist ที่มา
อืมหิวแล้ว
อันนี้
ตอนนี้ก็ตัดไม้ไป
คนเหล่านี้เนี่ย
สังเกตดูเลยนะครับ
ในพื้นที่ของเรา
มันดีหน่อย
ตัวเลขของเราเอง
เวอร์ชันนี้มันดี
พารากอนสยามเซ็นเตอร์กับ
สังเกตดู
เนี่ยยอดขาย
มันมันใหม่มันมีตัวอะไรต่อตัวอะไรถ้า
แล้วเนี่ย แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ตอนตอนกลางคืนไม่รู้มันกัดได้หรือเปล่าเจ้าตัวฮอตฮอตฮอตบีเทิลอะไรนะ
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่
อ๋อซอมบี้ฮอตน่ะมันไม่รู้กัดได้หรือเปล่าถ้ากัดได้ก็ต้อง
เป็นเรื่องที่
ก็ต้องเอาเอาตัวรอดหาวิธีแล้ว
ทั้งหมด
ก็ไม่รู้เอาตัวรอดยังไงดี
ค่ะ
เพราะมันเอาตัวรอดยาก ไม่มันเอาตัวรอดยาก แค่เดียวใช่ไหม
Key Success คือ
เราสังเกตดูว่า
ให้แต่ละประเทศเนี่ยมีจุดขาย
เนี่ย ก็เอาเอาไม้เอาไม้ที่ใช้เหลือมาสร้างบ้าน
การเป็นตัวตน
แค่นี้แหละง่าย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 
ในแต่ละเมือง
ถามว่าตรงนี้ต้องเว้นไหม
ต้องเลิกอยากเป็นเหมือนกับ
เว้น เอาไว้เป็นหลังคา
ไม่ควร แน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อาจอาจจะอยู่บ้านหลังนี้ตลอดเลยก็ได้
ไปต่างประเทศ
แต่บางวันอาจจะไปแคสเกมอื่นบางก็ได้
ใช่ค่ะเราก็อยาก
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเล่นมาครับเนี่ยแหละดีที่สุด
ของประเทศนั้นเมืองนั้นรวมถึงสินค้าและบริการซึ่ง
ไม่ได้ใช้อีกแหละ
เราก็อยากจะ
นี่มันตัดเร็วมากเลย
อย่างไรก็ตามดังนั้นพี่ว่า
ทำไมเวอร์ชันใหม่มันตัดเร็วขึ้นกว่าเวอร์ชันเก่า
การ
งง
ความเป็นไทยแต่ความเป็นไทยที่เราจะขายได้ในเวทีโลกเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าต้องเป็นไทยในอนาคตและเป็นไทยสร้างสรรค์คำว่าไทยสร้างสรรค์เนี่ยหมายถึงว่าสินค้าไทยนะคะซึ่งจะต้องเหมือนกับจะให้พูดยังไงดีคือในในการช้อปปิ้งเนี่ยเราต้อง rebranding ประเทศไทยคิดว่าสินค้าไทยของคนไทยนะคะที่ทำแล้วเนี่ยมันใช้ได้จริงนะคะมันมีนวัตกรรม แล้วก็มีดีไซน์ซึ่ง globalization มีเป็นเทรนด์ซึ่งจริงๆคนไทยทำได้อยู่แล้ว แต่จริงๆเนี่ยไป
โอเคไม้ไม่พอ
ใน
ปะ
ว่า
โอเคเราต้องใช้บ้านนี้อยู่ก่อน
เราก็ต้องขาย
บ้านไม่มี
ด้วย quality นั่นคือเราจะต้องทำ
ถ้าถ้าอยู่ได้ก็อยู่บ้านหลังนั้นไป
ว่าเราขาย value ขาย
พอของเยอะแล้วก็จัดการนี่
ไม่จำเป็นจะต้องไปขายราคาถูกเพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยก็คือคนไทยเขาทำมาเนี่ยนะคะ
ก็ดีนะ
โนว์ฮาวใช้ภูมิปัญญา เยอะมากนะคะ
ก็คือตอนนี้หิวแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้า
ก็สามารถกินเนื้อแกะที่เราได้มากิน
ซึ่งรัฐบาลเริ่ม
กินก่อน หิวพอดี มันเพิ่มทีละเนี้ย
เรื่องของสินค้าไทยทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกเล่าไปใน Channel ที่ถูกต้อง แล้วก็กระจายไปในสื่อทั่วโลกที่กว้างขวางมากทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าสามารถมี Search Engine อันหนึ่งขึ้นมาว่าสิ่งดีๆ สินค้าดีๆ ที่เราภาคภูมิใจนำเสนอคืออะไรทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเนี่ย ตัวนี้จะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยอยากจะมาเขาทำการบ้านแล้ว
เขารู้เลยว่าอยากมาที่นี่ได้ดูอะไรที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ ดูอะไรซื้ออะไรไปเที่ยวที่ไหนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้อง
เจ้าเจ้าตัวนี้นะครับ
ร่วม
เขาเรียกว่าชิคเก้นมีตั้งแต่
ให้ได้
รุ่นบุกเบิก Minecraft แล้ว
เรา ต้อง คอยดูแล
นะ
ทั้งเรื่องของสินค้าอาหาร
ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่อยากอธิบาย
เนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นไทยพรีเมียม
มันดี
เราต้องมี
จะได้คนอื่นจะได้รู้ว่าคือตัวอะไรเป็นตัวอะไรนะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการหลอก ที่ทาน
ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย
อะไรที่เป็นของปลอม
ตอนนี้ก็แบบ
เป็นสิ่งซึ่งคุณภาพมันไม่ได้อะใช้แป๊บเดียวมันมันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะต้องมีมาตรการที่ดีที่จะต้องทำกันนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็คือว่าจริงๆแล้วดิฉันคิดว่า
นะแล้วก็
เอกชนทั้งสองสามารถจะช่วยกันได้นะคะก็คือการนำเสนอสินค้าไทยนะคะในแต่ละ
ไถลงไปเลย โอเค
ที่มีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
มันใกล้มืดแล้ว
ผลไม้เป็นผักเป็นอาหาร
ยังไม่มีประตูบ้านเลยโอ้โห
นะคะ แฟชั่นดีไซเนอร์นะคะเป็นสินค้าประดิษฐ์หรืออะไร
เอาประตูมาบ้านหนึ่ง
เราน่าจะ
ก็ไป เก็บของโอ้โห
เพื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาชมมาเลือกซื้อได้นะคะแน่นอนเขาก็ซื้อของประดิษฐ์ด้วยเพราะว่าในศูนย์การค้าแต่ละที่มัน
โอเค
มันหลากหลาย
ก็มี ของหลากหลายค่ะแต่ว่าในฐานะที่เราเรื่องของการไทยเราก็ต้องทำให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ได้ศึกษานะคะ
การเพิ่มเรื่องราวความเป็นมาของสินค้าและบริการเพื่อให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว คือคำแนะนำสำคัญที่คุณชฎาทิพย์ให้ไว้ เพราะเอกลักษณ์จุดเด่นของสินค้าไทย
ไปขุดแร่กัน
โดยเฉพาะสินค้าและบริการประเภทงานฝีมือของไทย
งั้นแรกก็ต้อง
ล้วนแต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มีคุณค่า
มีของลงเหมืองให้ได้อะไรแบบนี้ ไม่งั้น
รู้พลังแห่งเรื่องเล่าก็จะสร้างให้สินค้ามีมูลค่ามั่นคง
ก็ก็จะไม่รวยตลอด
ทั้งยังเป็นการตอกย้ำเอกลักษณ์ดินแดน
แค่นั้นแหละ เราต้อง
ให้อยู่ในใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก
มีของเยอะๆ ถึงจะทำอะไรเยอะๆได้ แค่นั้นนะบางทีก็อ่านแอบเสกบ้างขออภัยนะครับ
เที่ยวของประเทศไทยผ่านแนวความคิดสานพลังประชารัฐนั้นจะทำให้เราทุกคนครับสามารถมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาการท่องเที่ยว
จากเสก โอเค บางวันอาจจะม
และมีคุณีภาพมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม
สอนทำอะไรบ้างด้วยนะ
และไม่ใช่เฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเราตั้งใจ
ใครอยากดูก็มาเปิดดูได้นะ
มีส่วนร่วมกันอย่างจริงจังทั้งภาครัฐและเอกชน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นบางงานก็เพิ่งแบบสดๆเลยอะไรแบบนี้
มิติอื่นๆก็จะเป็นมิติไหนก็ตามแต่ของประเทศไทยสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้
เพิ่งลงสดๆก็นะ
ทั้งหมดนี้เพื่อการส่งมอบประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดให้กับคน
ใคร ที่อยากมาร่วมสนุกในกิจกรรม
ทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้นะครับ
เจอนักแคสเกมคนหนึ่งนะครับที่
ไปก่อน สวัสดีครับ
นะครับ ให้ให้มาที่ ไหนอะอยุธยานะครับ ตำบลวัดยม นะ ตำบลวัดยม โอเค ก็เดี๋ยว เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์ หรือว่าจะไปหาจุดที่ ถ้าใครรู้รายละเอียดดีเรื่องผมก็จัดการเลย จะไม่มีประวัติให้ดูนะครับ ก็น่าจะไม่รู้กัน งั้นก็ให้ถามนักแคสเกมอีกคนหนึ่งได้ เลย นะพอ คนนี้นะครับเขาเก่งมากเลย เขาเก่งกว่าผมอีกละ โอเคตอนนี้เราก็มีทะเลทรายแล้วก็สามารถเอาของดีมาจากทะเลได้เย่เฮ้ เก๋ไก่ เดี๋ยวนี้ไม้เราเหลือ มาสองครับครับเป็นสี่ ก็ มาครับ อืมปาก รถเพื่อความสว่างแล้วก็เก็บ เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคเดี๋ยว วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายวู้ฮู้